อีกหนึ่งทีมครับที่จะพูดถึงกันก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับพี่เตี้ยครับเป็นยังไงบ้างฮะหลังจากที่เราดูฟอร์มอุ่นเครื่องเขามาหลายๆนัดเขามีคนเขาแซวกันนะอ่ะเขาแซวกันในโลกโซเชียลก็คือค่อยๆลงค่อยๆผลการแข่งขันค่อยๆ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 ต่ำลงมาเรื่อยๆนับจากเกมที่เมืองไทยที่ชนะลิเวอร์พูลไป
ครับ อืม
สี่ศูนย์ ครับ
ก็จริงๆแล้วผมว่าเรื่องของของการ rotation ส่วนหนึ่งนะ มันทำให้ผลการแข่งขันมัน
ครับ อืม
มันดูไม่ไม่ค่อยเอื้อ เหตุผลก็คือ
ครับ
มาแรกๆเนี่ยแน่นอนอ่ากลุ่มไม่ว่าจะเป็นแรดฟอร์ด มักซิยาลหรือแม้กระทั่งตัวตัวที่ก้ำกึ่งอย่างซานโชมาถึงปุ๊บมันเจอกับทีมที่มันเอาละมันผมว่ามันเป็นแรงขับที่อยากเล่นแดงเดือดที่เมืองไทยเนี่ยเป็นอะไรที่อยากเล่นอยู่แล้ว
อืม
แต่พอพอเกมอื่นๆเนี่ยเขา
อืม
rotation เยอะ ผมไม่แน่ใจว่าเทนฮากคิดอะไรอยู่จะลองไหมอ่าแล้วก็เนื้อตัวผู้เล่นอย่างมาเลเซียเองที่ซื้อมาก็เห็นไม่ชัด
อืม
นะครับ เห็นไม่ชัดเลย แล้วในส่วนของอีเซนแน่นอนเขามาเนี่ยมันก็มี match fit ที่จะต้องต้องพูดถึงอีก มันก็ต้องรอเวลาเหมือนกันว่าอ้าวคริสเตียโนโรนัลโดจะอยู่เป็นเป็นพวกแบบเหมือนไอ้เคขวางคลองหรือเปล่า
ครับ อืม
ว่ามันก็อยู่อย่างเงี้ยไม่สนใจเลยบรรยากาศทีมมันจะเสีย ผมผมเชื่อแบบนั้นนะถ้าถ้ายังค้างอยู่อย่างนี้นะ
เออ อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าสิ่งที่เทนฮากมากำลังห้าวๆเป้งๆมาเจอบรรยากาศแบบเนี้ยเทนฮากอาจจะกลืนน้ำลายตัวเองแล้วแล้วอ่าสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดนะมักซิยาวน้อยใจออกไปอีก
อืมครับ
แรดฟอร์ด
อืม
ไม่อยากเล่นด้วยเพราะว่าเอาถ้าเล่นปุ๊บบูโน่ก็ต้องส่งแต่โรนัลโดอีริกเซนก็บอกแล้วกูเล่นมานี่เพื่อเพื่อเล่นกับโรนัลโดอ้าวมันมันกลายเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอย่างนั้นซะมันมันจะทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่แมนยูจะหาทางกลับมาในในในไม่ช้าเนี่ยมันจะทำให้ยากขึ้น
อืม
แน่นอนว่าโอเคอ่าการมาของลิซันโดมาร์ติเนสผมก็ยังยังเข้าใจนะว่าโอเคเขาเขาเก่ง
ครับ
แต่ก็ต้องรอดูว่าพอถึงระดับเป็นระดับทีมระดับท็อปของโลกเนี่ยมันจะยืนได้ไหมอ่า
อืมครับ
อืมพี่ท็อปอะครับพี่เป็นไงฮะฟอร์มแมนยูครับพี่
ผมว่าผมว่าก็มันอยู่ที่การจัดการแหละแต่ว่าต้องยอมรับว่าเขาเองพวกเขาก็เริ่มต้นได้ดีนะปีเนี้ยหมายถึงว่าเวลาออกทัวร์แล้วช่วงเวลาเกมเหลืออยู่ผมว่าพอแมนยูอะพอเล่นพอเริ่มเล่นดีมันเริ่มมีความหวังมันเริ่มมีคอนเทนต์เยอะไงคนไปสนใจเรื่องอื่น
อืม <laughs> ครับ
คนไปสนใจเรื่องอื่นเยอะแมนยูอ่ะแล้วมัน
อืม
นักมันทำให้นักเตะเองมันอะไรวะเนี่ยกูต้องมาเจออะไรแบบนี้วะผมว่ามันกระเทือนใจนักเตะเหมือนกัน
อืม
อืม
นะเออ
ครับ
คือถ้ามันไม่ใช่แมนยูก็คงไม่สนใจหรอกจริงๆเรื่องโรนัลโดเนี่ยผมว่าผมว่าแมนยูอ่ะ
อืม
ไม่จัดการเรื่องนี้ให้เร็วที่สุดอะผมว่ามีปัญหา ว่ามันจะมันจะมันจะกระเทือนทุกภาคส่วนเลย
อืม
แล้ว
ครับ
อืม
ตัวเองก็ไม่ชัดเจนว่าจะได้ซื้อใครมาบ้าง แล้วโรนัลโดอยู่อยู่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่ไหมพี่เตี้ยมันก็มีเรื่องไม่จบอ่ะมันไม่จบง่ายๆไง
ใช่ อืม
คือ
อืม
ผมว่าเรื่องนี้มันต้องอีกเรื่องใหญ่แมนยูคือเรื่องในสนามนี่ผมว่าเรื่องเรื่องรอง
อืม
มันไม่ใช่แล้วแหละ
อ่าเออเออเออเรื่องเรื่องเคลียร์บ้านก่อนใช่ไหมอืม
ความพร้อมผมว่าเขายัง ใช่ใช่โอกาสที่เขาจะมาแบบเป็นเนื้อเป็นหนังผมว่าภายในช่วงเวลาข้ามคืนหรือข้ามเดือนมันเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะอืม
อืม คือผมผมเอา squad ของอาร์เซนอลกับแมนยูมาเทียบกันนะ
ครับ
อืม
คืออาร์เซนอลในส่วนของอาร์เซนอลเนี่ยใช้ได้เกือบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามารถ rotation ได้โดยที่ผมเชื่อว่าอาร์เตต้ากล้าที่จะทำ
อืม
แต่ขณะที่แมนยูเนี่ย โอ้โห ไอจุกไอเปียนี่มัน มันไม่ได้เลยนะ
อ๋อ จุกเปียเยอะไปหน่อยไหมพี่
อ่ะ line up แรกอ่ะสมมติว่าโอเค ตอนนี้ที่มีผ่าน มีผ่าน มีซานโชแม็กนิวเคยเห็นไหมล่ะ
อ่า <laughs>
เอาแค่อีลังกาก็ยังแย่เลย
อืม
อ่า
อ่าอีนังก้า
ดานิโลที่เคยมาจาก มาจาก มาจากอะไรนะอิตาลีก็ยังไม่ค่อยได้เล่น
ครับ
ถูกไหมอ่าไหนจะเป็นไอ้กลุ่มไอ้ชองอีก ซึ่ง
ใช่
ไอ้ชองนี่ก็ลองมาหลายฤดูกาลแล้วนะ
อืม
ติดทัวร์มาตลอดแหละ แต่ก็ไม่ค่อยได้เล่น เพราะนั้นถึงบอกแล้วไงว่า squad ของแมนยูเองเนี่ยทำไปเล่นไปนะ คุณมีอยู่ประมาณสักสิบ สิบห้าคนเองมั้งที่ที่พอที่จะทำงานแล้ว แล้วอยู่ในกลุ่มที่ที่ที่วันไว้ใจได้นะ
โอ้
จริงจริงจริงๆมันเอาจริงไม่ได้
ลองไปดูลองไปดูเอา
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาใครเข้ามาเลยนะนอกจากที่เอาได้คือเอริกเซนกับไอเนี่ยเรนัลโดมาร์ติเนสเนี่ยที่เข้ามาล่าสุดคือคนอื่นแบบ
แล้วก็
เออ
โอ้
มาเลเซีย มาเลเซียคนหนึ่ง
อ่า
มามาเลเซียเอาพี่เตี้ยพี่เตี้ยพี่ท็อปแล้วไอ้มาร์ติเนสเป็นไงบ้างพี่
มาเลเซียเออใช่ เพราะว่าเล่นผมผมว่าเขาเล่นดีแหละเห็นก็อย่างที่บอกเคยเห็นว่าแต่เขาอาจจะตัวเล็กไปหน่อยตามสไตล์นักเตะอาร์เจนตินไงตัวเล็กแต่ว่าแข็งแกร่งกระดูกอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
ผมว่าตำแหน่งที่เหมาะเขาน่าจะอืม
ไม่ต้องห่วง เอาอย่างนี้ ถ้ายังเคลมว่าเป็นเซนเตอร์แบ็ก เดี๋ยวมันจะมี
อืมใช่
มันจะมีไอ้
ผมว่าเขาน่าจะเล่นแบ็คดีกว่า
อ่ะถ้าเล่นแบ็กผมไม่เถียง แต่ถ้าเล่นเซนเตอร์แบ็กเดี๋ยวจะมีรับน้องด้วยการอะไรมา
ใช่ใช่
kick and hope
โดนแน่โดนแน่
คือเขาไม่ได้เขาไม่สนใจหรอกว่ามึงจะบอลบางทีอยู่กลางอากาศนะใครได้เปลี่ยนที่สุดล่ะ
อ่า
เออ
ใช่
คือเราก็เราผมก็ไม่ได้เถียงหรอกว่าโอเคเราผมเคยเห็นเขาเล่นที่ที่อาแจกอาแจกคือ
นะ
อืม
ครับ
building up จากข้างหลังไอ้ตรงไอ้ตรงที่มีบอลน่ะ
ใช่
มันไม่มีปัญหา
ใช่
แต่เมื่อไหร่ที่ครูคุณมีมีเรื่องของไม่มีบอลแล้วคุณเจอกับสถานการณ์ที่มันไม่เคย
อืมอืมอืม ที่ไม่มีบอล
โดนแน่
เจอ อ่าคุณไปเจออย่างพวกไบตันที่มันถึงเล่นทีมันก็ไม่สนแล้วมันวิ่งใส่ปุ้งปังปุ้งปังคือมันมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ง่าย
โหนัดแรกเลยนะไบรตันเนี่ยอืม
มันไม่ใช่งานง่ายหรอก เพราะฉะนั้น
ครับ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ตอนนี้แมนยูน่าเป็นห่วงมากๆตรงที่ว่า หนึ่งเทนฮากมาผมยังไม่เห็นบทบาทของเทนฮากที่มันมันเหมือนตอนตอนที่มาตอนแรก
อืม
อืมยังไงนะพี่
ผมว่ามันเหมือนยังยังออกของแล้วรู้สึกว่าออกไปปุ๊บการตอบสนองของทีมภาพรวม
ยังกักอยู่
เออเออ
เนี่ยมันไม่สามารถที่จะ
ยังกักกักเลย
กลับมาที่เขาได้เต็ม
ยังไม่
เออ
อืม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 
อ่า เขาเขาจะทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่าอ่าอันดับแรกบอกว่าโอเคจดจัดจัดผมจะจัดการโรนัลโดจัดการตรงนี้ตรงนี้ข้อแรกก็ไปไม่ได้แล้วมันจะไปข้ออื่นไม่ได้ไง
ก็ เดี๋ยวก็ เออ อ่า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 
ผมบอกนะ
ถูกไหม
จริง
ใช่ใช่ใช่
เออมันเหนื่อยมันเหนื่อยตรงนี้แหละคือคือถ้าเมื่อไหร่คุณยังยังคิดว่าโรนัลโดอ่ะอยู่ก็ได้ผมก็โอเคอันนั้นมันคือเป็นกั๊กแหละมันเริ่มกั๊กเงาเงาของเทนฮากก็จะหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆ
ผมเห็นด้วย ใช่
มันก็จะ
อืม
ใช่จริง
กลายว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทีมจะมีอิทธิพลมากกว่าตัวกุนซือ
อืม
ครับ
ก็เหมือนกับ
มันก็จะเป็น
ใช่
ปีที่ผ่านมานี่แหละ
เป็นปัญหาเดิมใช่ไหม
เออ
อืมนะโอ้ก็น่าเป็นห่วงเลยนะฮะถ้าเป็นในมุมอย่างที่ที่ที่เอ่อถ้าเราทั้งสามคนมองไปก็ให้เวลาสองนัดไหมพี่เทนฮากเหมือนกับอะไรนะอาร์เซนอลป่ะหรือเหมือน
ใช่ ห้านัดเลยเท่ากันเลยห้านัด
ห้านัดลองดูห้านัดก็ได้
สองนัดนี่ อ่าห้านัดห้านัด
จริงๆจริงๆ ห้านัดแล้วมันแล้วเราประเมินอีกทีนึงจริงๆเราก็ดูกันนัดต่อนัดอยู่แล้วแต่
ห้านัดเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกที อ่า
เราดูเรา
ว่าก็ทิศทาง
ใช่
ดูนัดต่อนัดอยู่แล้วแต่เราก็จะแบบว่าอ้าวยังไม่ได้แบบ
เรามาดูทิศทางว่าเอาวิธีการแล้วกัน
ทิศทางหน่อย
ความ
ครับ
ความก้าวร้าวของเกมเราจะเห็นแล้วมีกี่ทีมที่มันเล่นก้าวร้าว
อืม
ความเปราะบางของแต่ละทีมมันอยู่ตรงไหนไอตัวที่เราหมายหัวไว้มาร์ติเนสมันเจอกับบอลยักษ์ยักษ์บอลเร็วๆบอลไม่แข็งแรงมันไหวไหม
อืม
อืม
อ่าอาร์เซนอลพอเจอกับความโหดมันฮาที่มันไม่เคยเจอในช่วงปีสั้นเด็กมันจะเอาอยู่ไหมตะเลิดไหม
อืม
อืม
ครับ
ครับ
ใช่ไหมอ้าวฮาแลนด์จะปรับตัวกับซิตี้ได้หรือเปล่า
อืม
อืม
แค่คิดหัวข้อนูเนสเนี่ยจะยิงแบบเป็นกอบเป็นกำอีกไหมอ่าก็โอ้โหคิดแล้วก็สนุกแล้วมีพรีเมียร์ลีกปีนี้มีเรื่องให้
เออ
สนุก
เออ
พูดได้เยอะ
มาก
เออ
ใช่ครับ
สนุกสนุกผมว่าเป็นปีที่สนุกแน่นอนนะสำหรับพรีเมียร์ลีกก็ติดตามได้ทาง True Vision นะครับหรือใครเออถ้ามีสมัครแพ็กเกจเมื่อวานครับหมดหมดสมัครไปแล้วเดี๋ยวรอดูก็แล้วกันว่าเขาจะมีแพ็กเกจมาใหม่ๆมาให้เราสมัครเพิ่มหรือเปล่านะครับ